บางมากครับตัวนี้นะครับ เป็นนาฬิกาที่บางมากตัวหนึ่งเลยนะครับ ถ้าคนหานาฬิกาบางดูตัวนี้เลยนะครับอ่ะดูกัน เป็น CASIO Edifice ทรงยอดนิยมฮะทรงแปดเหลี่ยม ตัวนี้นะครับทำไมถึงบางมันย่อเครื่องลงไปครับนี่ฮะถ้าปกติธรรมดามันจะหนาเท่านี้นี่มันย่อไปประมาณสัก1 ใน 3เลยนะครับ บางลงไปเยอะเลยนะครับ แถมพลังงานแสงมาให้ด้วย แล้วก็เป็นกระจก sapphire กันรอยขีดข่วนเรียกว่ามาในคอนเซปต์นาฬิกาหรูหรูแต่ไฮเทคนะครับ เรียกว่างั้นดีกว่านะครับ คือทนทานกันรอยขีดข่วนใช้พลังแสงด้วยนะครับ น้ำหนักเบาพอมันบางลงมันก็เบา เหมาะสำหรับคนที่อยากใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวแล้วกลัวติดมือกลัวนาฬิกาหนาๆติดมือก็ต้องใส่แบบนี้นะครับผมเนี่ยมันจะดูเก๋ๆหรูๆนิดนึงนะครับผม สินค้าเป็นสินค้าใหม่ของแท้ประกันศูนย์ CMG 1 ปีพร้อมกล่องคู่มือและใบรับประกันนะครับ เป็นสินค้าจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับ ผมมาดูให้ทั่วๆกันนะ เข็มจะเรืองแสงที่เข็มสั้นและเข็มยาวกลางคืนจะมีพรายน้ำนะครับ มองเห็นบอกวันที่ด้วยนะครับ จับเวลาได้ด้วยนะครับ บางสะใจเลยครับ ถ้าคนชอบบางจัดตัวนี้ได้เลยนะครับ